ครับ โอ้อันนี้ก็เป็นช่องพี่พี่ 11 HIGH-LOW นะครับ ติดตามได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวสารวัวโดยเฉพาะเลยนะครับ ใครอยากดังใครอยาก มีคอนเทนต์ก็ยิ้มสร้างคอนเทนต์ผ่านช่องพี่ๆแกได้นะครับ พี่เรามาถ่าย exclusive
เข้าใจมันอยู่นี่ แต่ว่าขี่บ่ได้โดนดิเพราะว่ามันรับน้ำหนักหลาย เขาก็ต้อง ขี่ได้คนละนาทีก็ลงสินะ ไว้ขี่เข้ามาแล้ว
ยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาท <laughs> ตอนนี้นะคะน้องๆต่อแถวกัน ขี่หลังเจ้า ซี วาย สองหนึ่งเจ็ด นะคะ จำกัดให้คนละหนึ่งนาทีในการ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
นี่น้องมาจากที่ไหนกันคะ
มาจากมหาลัยสารคามครับ
อ๋อมวสเนาะคณะอะไรคะ
คณะเทคโนโลยีครับ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
รู้อ่อนซ้อน
โอ้โห <laughs> น้องง่วง
น้องตาตกเลยเนี่ยนี่
เอฟ ซี เยอะจริงๆเลยรถถัง นี่สัมภาษณ์คนสวย เอฟ ซี รถถังเหรอคะ เอฟ ซี เจ้ารถถังเหรอ
ซีน้องรถถังค่ะ
เนี่ย ชอบไหม
ชอบค่ะ
ทำไมถึงชอบรถถัง
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก ที่บ้านเลี้ยงวัวไหม
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย เลี้ยงน้องเลี้ยงวัวเหรอ พันธุ์อะไรคะ
พันธุ์นี่นะ
มามั่น อย่าลืมนะเอาไปผสม อีกสามสี่เดือนมั้ง น่าจะได้น้ำเชื้อ โน้ตสามร้อยเอง
นะ สิบห้าบาท
เท่าไอ้เด็กนั่นแหละครับ ไอ้เด็กตัวนั้น
ตัวนั้นยังเล็ก
ใช่
ส่วนตัวนี้นะคะเจ้า
มันไม่ดีเท่าไอซีวายด้วย
วีโก้ วีโก้แล้วตามด้วยจัมโบ้จ้า ตัวนี้ทศพล ทศพลแล้วก็เจ้าออกฟอร์ด น้องโชคน้องฟาร์ม แล้วก็ เอฟ ซี ของเขา
พี่เขากำลังถ่ายพอดีเลย เอฟ ซี ครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
เข้ามาเลย
ได้
น้องอยากเข้ามารูปนะคะ
อ่าน่ะยิ้มด้วยยิ้มให้กล้องที่หน่อย
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
กอดด้วยก็ได้ครับไม่เป็นไรเอาได้ได้ครับ
ไม่ไม่
เฮ้ยแต่ว่ามันนิ่งนะ
น้องนิ่งค่ะ
ไอซีวายไอศูนย์เก้าหกอ่ะไม่เหมือนกัน
ซี วาย ศูนย์เก้าหกเขามีความกำหนัดสูงครับขนาดเขาไม่สบายก็ยังคึก
อันนี้ออกฟอร์ด <laughs>
ไม่สบาย
ซึ่งตัวนี้ก็ขี่ได้ แต่ไม่มีคนจับให้ ถ้าพี่จับ ตัวมันมันจะเป็นแนวอื่นนะ แต่ก็ได้ได้ครับคือแค่แถวนี้ก็ขี่ได้